ดวงประจำปีพุทธศักราช 2564 ตามตำราจีน คนเกิดปีขาล ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีขาล คนปีขาลส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีบุคลิกมาดมั่น น่าเกรงขาม หยิ่งทะนง เชื่อมั่นในตัวเองสูง ชอบทำอะไรตามใจตนเอง รักอิสระและการผจญภัย พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆอย่างท้าทาย ภายนอกดูสงบเสงี่ยม แต่ภายในร้อนแรง คนปีขาลเป็นคนซื่อสัตย์ เสียสละ เป็นมิตรที่ดีมีน้ำใจ เป็นคู่รักที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกทางเพศและกามารมณ์ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนมีจิตใจดี มีเมตตา รักลูก รักครอบครัว และมีความรับผิดชอบสูง อาชีพที่ถูกโฉลก คนที่เกิดปีขาลเป็นบุคคลธาตุไม้ อาชีพที่ถูกโฉลกสำหรับคุณจึงเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับไม้ เช่น ปลูกต้นไม้ จัดสวน ทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ ค้าไม้ ขายดอกไม้ เครื่องเขียน ขายหนังสือ ทำสำนักพิมพ์ โรงพิมพ์ ขายกระดาษ นักประพันธ์ ครูอาจารย์ เปิดร้านขายยา ขายใบชา หรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพร เช่น ขายเครื่องสำอางที่มีสมุนไพรเป็นส่วนประกอบ ทำสปา ขายผ้า พลาสติก หรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการไหว้เจ้า หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับการสื่อสารโทรคมนาคม เช่น ขายมือถือ จานดาวเทียม ปรับปรุงเครือข่าย และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้า ส่งออก ติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติ ก็ล้วนเป็นอาชีพที่เหมาะสมกับคนที่เกิดปีขาลทั้งสิ้น คนเกิดปีขาล ธาตุไฟ หรือเสืออยู่ป่า สำหรับผู้ที่เกิดปีขาลในปีพุทธศักราช 2529 อายุ 35 ปี ดวงชะตาโดยรวม สำหรับผู้ที่เกิดปีขาลรอบอายุนี้ เนื่องจากดาวพระเคราะห์ที่โคจรเข้าสู่เรือนชะตาของคุณ คือดาวคุณธรรมฟ้า ปีนี้จึงนับเป็นเวลามงคลอีกปีหนึ่งที่คุณควรตั้งใจ มุ่งมั่น ขยัน และใช้ความรู้ความสามารถ บวกกับประสบการณ์ที่ผ่านมา เพื่อเป็นประโยชน์ในการทำงาน และหมั่นสร้างและกระชับความสัมพันธ์อันดี ทั้งระดับบนและระดับล่าง เพื่ออำนวยความสะดวกให้มีความลื่นไหลในการทำงาน และปีนี้พลังอุปถัมภ์ของดาวมงคลจะส่งเสริมให้คุณมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง หรือปรับเงินเดือนเพิ่ม เรียกว่าได้ทั้งเงินได้ทั้งตำแหน่ง ถือว่าเป็นดวงดีสองขั้น ผู้ที่จะขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งใหญ่ นอกจากจะมีทักษะในด้านมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ต้องสามารถทำงานร่วมกับระดับบน ระดับล่าง และประสานความสัมพันธ์กับหน่วยงานอื่นๆ ทั้งในและนอกองค์กรได้เป็นอย่างดี ทั้งต้องใช้ความรู้และความสามารถ อีกสองสิ่งที่คุณไม่ควรละเลยหลงลืมในปีนี้ คือคุณธรรมและการวางตนที่ดี การรู้จักให้เกียรติผู้ใหญ่ ดูแลผู้น้อย ควรอ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะ จึงจะช่วยลดภัยจากการถูกเลื่อยขาเก้าอี้ลงได้ แต่มิอาจประมาทขาดความระมัดระวัง กับพลังอัปมงคลที่แผ่อิทธิพลมาจากดาวร้ายที่โคจรผ่านเข้าเรือนชะตา คือดาวเคราะห์ภัยและดาวโซ่ตรวน ซึ่งจะส่งผลกระทบในเรื่องการเกิดปัญหาทางเศรษฐกิจ การเงินจะขาดสภาพคล่องในบางช่วงเวลา ทั้งควรระวังสุขภาพของผู้สูงอายุในบ้าน หรือเกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงกับสมาชิกในบ้าน รวมถึงปัญหาสุขภาพของเจ้าชะตา ตั้งแต่การพักผ่อนไม่เพียงพอ การไปร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ ดื่มเหล้าเบียร์ ต้องอยู่ในระดับเพียงแค่มารยาท อย่าติดลมจนเมามาย ทำให้ร่างกายขาดสติและอ่อนแอ เป็นเหตุของโรคอื่นที่จะลุกลามขึ้นมา อันดับต่อมาคือระวังอุบัติเหตุ ทั้งในระหว่างการทำงานและการใช้รถใช้ถนน ไม่ควรประมาทค่ะ ด้านการงาน ด้านการงานปีนี้เป็นเกณฑ์ดี เพราะปรากฏดาวมงคลให้การส่งเสริม ความรู้ความสามารถที่ตนเองมี จะเป็นที่ประจักษ์ต่อผู้คนรอบข้าง ขอให้กล้าที่จะแสดงฝีมือ คุณจะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งใหญ่ หรือปรับเงินเดือน หรือจะมีธุรกิจเป็นของตนเองสมดังใจหวัง ทั้งจะเป็นที่วางใจของผู้บังคับบัญชา จะเป็นผู้นำของผองเพื่อนและบริวาร เป็นรากฐานของอนาคตที่สดใส โดยเฉพาะช่วงเดือนที่การงานรวมถึงธุรกิจการค้าของคุณจะโดดเด่นก้าวหน้า ได้แก่ เดือน 1 จีน 3 กุมภาพันธ์ ถึง 4 มีนาคม เดือน 5 จีน 5 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม เดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน และเดือน 11 จีน 7 ธันวาคม ปี 2564 ถึง 4 มกราคม ปี 2565 นอกจากนี้จะสามารถเข้าหุ้นหรือลงทุนภายนอกได้ ซึ่งก็จะมีผลสำเร็จและมีปันผลกลับมาเป็นที่น่าพอใจ แต่ควรระวังช่วงเดือนที่การงานและกิจการค้าจะเกิดปัญหาขึ้น ได้แก่ เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน เดือน 7 จีน 7 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม และเดือน 10 จีน 7 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม ระวังการถูกกลั่นแกล้ง ถูกสกัดกั้นจากคนอิจฉาตาร้อนมาขัดขวางความก้าวหน้า ระวังจะเกิดความขัดแย้งขึ้นในหน่วยงาน ระวังเรื่องการทำสัญญาอาจซ่อนความเอารัดเอาเปรียบที่จะเป็นปัญหาในอนาคตได้ ด้านโชคลาภ ปีนี้รายรับอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง แต่ความคาดหวังจากการพนันเสี่ยงโชคต้องระวัง เพราะมีสิทธิ์ประสบวิกฤตในระหว่างปี จะพบการเสียทรัพย์ในเรื่องที่คุณไม่คาดหมายมาแทรกแซงร่วมด้วย ดังนั้นใครติดเงินควรหมั่นทวงถาม รวมถึงการปล่อยบัญชีให้เครดิตนาน อาจต้องเจอหนี้สูญ โดยเฉพาะในช่วง เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน เดือน 7 จีน 7 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม และเดือน 10 จีน 7 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม ช่วงเวลาดังกล่าว ห้ามเล่นการพนันเสี่ยงโชค ห้ามโลภในลาภที่ไม่ใช่ของตน ห้ามลงทุนในธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูง หรือผิดกฎหมาย ส่วนเดือนที่การเงินคล่องตัวดี ได้แก่ เดือน 1 จีน 3 กุมภาพันธ์ ถึง 4 มีนาคม เดือน 5 จีน 5 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม เดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน และเดือน 11 จีน 7 ธันวาคม ปี 2564 ถึง 4 มกราคม ปี 2565 ด้านครอบครัว ด้านครอบครัวปีนี้สงบสุข พบพลังมงคลมาเยือน ส่งผลให้ภายในบ้านจะมีเรื่องน่ายินดี มีโอกาสต้อนรับสมาชิกเพิ่ม มีโอกาสซื้อทรัพย์สินราคาแพงเข้าบ้าน มีฤกษ์ย้ายเข้าบ้าน หรือเคหสถานใหม่ หรือจะมีการจัดเลี้ยงงานครบรอบวันเกิดให้กับผู้สูงอายุ แต่ไม่อาจประมาทขาดความระมัดระวังจากอิทธิพลของดาวร้ายเคราะห์ภัย และดาวโซ่ตรวนที่รังควานฐานครอบครัวในช่วงเดือนต่อไปนี้ ได้แก่ เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน เดือน 7 จีน 7 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม และเดือน 10 จีน 7 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม ให้เพิ่มความระมัดระวังความปลอดภัยภายในบ้าน เพิ่มความใส่ใจต่อสุขภาพของผู้สูงอายุภายในบ้าน ระวังการเกิดปากเสียง ทะเลาะกันของคนในบ้าน มาทำลายความสงบสุข และระวังโจรขโมยเข้าบ้านด้วยค่ะ ด้านความรัก ความรักปีนี้เป็นเกณฑ์ดีที่ซ่อนร้าย คุณต้องพยายามควบคุมตัวเองและข่มใจ อย่าให้มนต์เสน่ห์มารท้อหวย พาเข้าสถานบันเทิงเริงรมย์ไปเสียเงิน อย่ายอมตามเพื่อน พาไปหาความสำราญ มิฉะนั้นก็จะเกิดปากเสียงเป็นเรื่องใหญ่กับตัวจริงที่บ้านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะในช่วงเดือนที่ความรักเปราะบาง และจะเกิดเรื่องทะเลาะกระทบกระทั่งกันได้ง่าย ได้แก่ เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน เดือน 7 จีน 7 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม และเดือน 10 จีน 7 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม ห้ามยุ่งเกี่ยว หรือไปเป็นมือที่ 3 ระหว่างความสัมพันธ์ของครอบครัวผู้อื่น หลีกเลี่ยงการเที่ยวสถานบันเทิงเริงรมย์ ด้านสุขภาพ สำหรับเรื่องสุขภาพร่างกายของเจ้าชะตาปีนี้กลับไม่สู้ดี จะเกิดความเจ็บป่วยมาสร้างความรำคาญทั้งกายและใจ ควรระวังโรคติดเชื้อที่เกิดจากการรับประทานตามใจปาก พึงดูแลสุขภาพอนามัย การใช้ชีวิตรวมถึงการดื่มกิน ระวังโรคแพ้อากาศ โรคภูมิแพ้ โรคไข้หวัดใหญ่ และระวังการติดโรคระบาดตามฤดูกาล โดยเฉพาะในช่วงเดือนต่อไปนี้ที่คุณต้องดูแลใส่ใจตัวเองเป็นพิเศษ ได้แก่ เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน เดือน 7 จีน 7 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม และเดือน 10 จีน 7 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม ให้เพิ่มความระมัดระวังระหว่างการเดินทางสัญจร โดยเฉพาะหลังงานเลี้ยงสังสรรค์ หากดื่มสุราหรือของมึนเมา ก็ควรหลีกเลี่ยงการขับขี่รถ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ หาเวลาออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างสุขภาพ เสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงด้วยค่ะ วัตถุมงคลประจำปีขาล ได้แก่ พระแม่โพเอียงประทับช้าง สำหรับบ้านพักอาศัย ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันตก สำหรับร้านค้าหรือที่ทำงาน ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ คุณควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนด หรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู